สี่แถวแรกนะครับสี่แถวแรกนะครับของทางทหารสี่แถวแรกซึ่งมีอสนะครับยืนอยู่
สืบเนื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ทุกเพศวัย ทั้งเด็กเล็กเยาวชน คนวัยทำงาน คนพิการ รักษาพยาบาล การสาธารณสุข การศึกษา การแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องต่างๆ การลดความเหลื่อมล้ำใน